สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับเราสองคนครับผม
มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินกุ้งแช่น้ำปลาราด น้ำพริกราดเอียงภูเขาไฟพี่น้องจ้ามาเด้อมาเด้อแบบ จัดจ้าน
มาลาดกัน
อ่ะ ให้พี่มนต์เพิ่นลาดเลยเขาทั้งหนาเลยพี่มนต์ เฮ้ย สีพริกพี่น้อง
เตรียมตัวเสียบท้อง
กลืนน้ำลายจ้า เห็นสีบอกพริกมาเด้อพี่น้องจ้าแซ่บๆนัวๆนำกันจ้า มาลุยเลยลุยเลยพี่น้องเอาข่อยให้เจ้าก่อนพ่อมนต์ ข่อยมักสมขออนุญาตบีบมะนาวใส่อีกนะ
มาก็บีบฟังเจ้าของตัวเนาะมักสม
เอาบ่
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ไปสักฟังเจ้าของก็ได้อะ
หวาน บางทีถ่ายคลิปบางหันยางเก็บบัก
เบิ่ง
แตง
แต่เรียกตัวมักแต่
ว่าก็มีหน่วยงามอยู่เฮ้ย
คือแต่มูติมีแต่แล้ว <laughs> จะหวานดีอะ
ผักปลอดสาร
มันสด
ทั้งปลอดสารทั้งสด กินไปเนาะพี่น้องมันอาจสิผสมประกอบแน่ละ แต่มันปลอดสารก็พอ
ปลูกแซม ปลูกแซมต้นยางไปซื้อพี่น้อง พอได้เก็บกิน หน่วยบ่งามคืออยู่ตลาดปานใด กุ้งสึกบักนาว แซ่บ
ตะเวนคอยแล้วพี่น้อง
ยังมาอีกนะ
ยับไปยับมาอัน เก้าอี้ลมได้แล้วเนาะ ฝนตกมาเห็น เขาเจ้าพากันไปตกปลาพี่น้อง ปลากำลังขึ้น
สิเบ็ดจ้ะ แบบ แซ่บบักแตงตัวละเนาะ
ใหม่ๆแซ่บเบิดนี่ว่ะ บ่ว่าอิหยัง ทุกอย่าง
มันสด
ผักสดปลาสด กุ้งสดอิหยังมันสดมันใหม่ ยอดบักแตงนะเอาไป
ไปลวก
ลวกหวาน
หวาน หวานมื้อนั้นแม่เก็บไปลวกเอาแม่ใส่น้ำตาลบ่ว่าซั่นว่าหวานอีหลีพี่น้องจ้ะ
<laughs> จะหมากเพิ่งก็ยังหวาน
นี่บ่บักแตงนี่บ่ที่แม่เก็บไปแตงไทยโอ้บักแตงเอียงกว่า
แตงกวา น่าสิได้คู่แตงแล้ว
หวานยัง
ไปแกงก็ได้ป่ะแกงใส่ปลาป่ะ
มา
มันสิเฮ็ดได้เบิดล่ะปะ แต่ละหม่องแต่ละบ่อนแล้วแต่ความนิยมกินเนาะพี่น้อง ความเผ็ด
ไม่ต้องถามถึง
10 เต็ม 10เลย หูเออเลย
เพื่อจะแซ่บ ของสดต้องกินแบบนี้จัด
อาจารย์เลยไหม
ยังสิบ่เข้า
คักอยู่
กินไปน้ำกินน้ำตามไปน้ำ คักอยู่
<laughs> กระเทียมกับพวกกระเทียมเนาะแนวส่งเสริมการเผ็ด
กระเทียมหอมแดงพร้อมเลย
บ่กินบ่พริกก็ได้กิน กระเทียมหัวหอมนะสิ
เฮ็ดบ่แพงบ่พริกนะ
นี่บักนาว อ้าปากแล้วก็บีบใส่มั้ง <laughs> ห้องน้ำอยู่ไสแล้วนะ <laughs> เฮ้ยรีบเลย บ่เล่นเด้
จับแล้ว
มา
เปรี้ยว น้ำหลายดีขนาด แซ่บเปรี้ยวแฮ่งมัก ฮู้อยู่ว่าเปรี้ยวก็กินเนาะแต่ยังว่ามักเปรี้ยวอะจิ บ่เปรี้ยวก็บ่กินเนาะ คือกันกับคนมักเผ็ดล่ะพี่น้อง คือว่ามักเผ็ดกินแล้วคือเผ็ดเลย เป็นญ้อนมันเผ็ดแล้วเขาจั่งมักพี่น้อง
โอ้ย เอาบักแตงมานี่
ขายดียังวะ เกือบบ่เก็บมาตัดเผ็ดได้ดี
มีอยู่เก็บมาซ้ำ
อ๋อ
เห็นเจ้าถือถาดมาแล้วเนาะ อากาศร้อนมา2 มื้อ 3 มื้อพี่น้อง ฝนบ่แม่นสิเซาหรอพายุ ยังจะเข้ามาหลายมื้อ โอ้ย
เอาละ
ถอย
ยอมแพ้
<laughs>
แซ่บ
โอ้
เนาะ
แซ่บนัวพี่น้อง สุดยอดอีหลี คันกินบ่เผ็ดก็สิบ่แซ่บคือว่า มันก็สิอยู่จื้อลือติคันกินบ่เผ็ด
เอาพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้ต้องขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้การติดตามรับชมคลิปนี้ตั้งใจเฮ็ดให้มันเผ็ดพี่น้องจ้าพี่น้องสิว่าอ้าวเผ็ดกินทรมานก็ยังมากินตั้งใจเฮ็ดให้มันเผ็ดพี่น้องเพื่อตัดความคาวของสดเนาะพี่น้องจ้าต้องกินแบบรสชาติจัดจ้านเผ็ดๆแซ่บๆมันจังสิเข้ากันพี่น้องสำหรับมื้อนี้เฮาสองคน
สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ